เรื่อง ผลเมื่อจิตถึงความพินาศ คหบดี เมื่อจิตถึงความพินาศ จิตเตพยาปเน กายกรรม วจีกรรมมโนกรรมก็เป็นอันว่าถึงความพินาศ เมื่อกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมถึงความพินาศ กายกรรมวจีกรรมมโนกรรมก็มีสภาพเปียกแฉะ เมื่อกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมเปียกแฉะ กายกรรมวจีกรรมมโนกรรมก็มีสภาพบูดเน่า เมื่อกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมบูดเน่า ก็มีการตายที่ไม่งดงาม มีการทำกาละที่ไม่งดงาม เปรียบเหมือนเมื่อเรือนมุงไว้ไม่ดี ยอดหลังคาก็เป็นอันถึงความพินาศ กรอนหลังคาก็เป็นอันถึงความพินาศ ฝาเรือนก็เป็นอันถึงความพินาศ อกไก่ก็เปียกชื้น กรอนหลังคาก็เปียกชื้น ฝาเรือนก็เปียกชื้น อกไก่ก็ผุเปื่อย กรอนหลังคาก็ผุเปื่อย ฝาเรือนก็ผุเปื่อย ข้าบดีฉันใดก็ฉันนั้นเหมือนกัน เมื่อจิตถึงความพินาศ กายกรรมวจีกรรมมโนกรรมก็เป็นอันถึงความพินาศ ก็มีการตายที่ไม่งดงาม มีการทำกาละที่ไม่งดงาม ข้าบดี เมื่อจิตไม่ถึงความพินาศ จิตเตอัพพยาปันเน กายกรรมวจีกรรมมโนกรรม ก็เป็นอันว่าไม่ถึงความพินาศ เมื่อกายกรรมวจีกรรมมโนกรรม ไม่ถึงความพินาศ กายกรรมวจีกรรมมโนกรรม ก็มีสภาพไม่เปียกแฉะ เมื่อกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมไม่เปียกแฉะ กายกรรมวจีกรรมมโนกรรมก็มีสภาพไม่บูดเน่า เมื่อกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมไม่บูดเน่า ก็มีการตายที่งดงาม มีการทำกาละที่งดงาม เปรียบเหมือนเมื่อเรือนมุงไว้อย่างดี ยอดหลังคาก็มีอันไม่ถึงความพินาศ กรอนหลังคาก็มีอันไม่ถึงความพินาศ ฝาเรือนก็เป็นอันไม่ถึงความพินาศ อกไก่ก็ไม่เปียกชื้น กรอนหลังคาก็ไม่เปียกชื้น ฝาเรือนก็ไม่เปียกชื้น อกไก่ก็ไม่ผุเปื่อย กรอนหลังคาก็ไม่ผุเปื่อย ฝาเรือนก็ไม่ผุเปื่อย ข้าบดีฉันใดก็ฉันนั้นเหมือนกัน เมื่อจิตไม่ถึงความพินาศ กายกรรมวจีกรรมมโนกรรมก็เป็นอันไม่ถึงความพินาศ ก็มีการตายที่งดงาม มีการทำกาละที่งดงาม